ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีรถ Fortuner สองจุดสี่ ป้ายแดงเลย เป็นตัวใหม่และเป็น i-ART
ครับ มาติดตั้งกล่อง Super Storm
ครับ กับคันเร่งไฟฟ้าพร้อมสายตรงรุ่นของ i-ART เลย
ครับ
ลูกค้า ขับรถออกจากศูนย์มาน่าจะไม่ถึงร้อยกิโลมั้งครับ แล้วก็เข้ามาติดตั้งเลยเพราะลูกค้าคันเก่าเคยใช้กล่องอยู่แล้ว
ตั้งครับ
แล้วพอมาขับรถใหม่ไม่มีกล่องมันก็ รู้สึกขับไม่สนุก
ครับ
ก็เลยจัดเลยไปดูแล้วก็ไปลองขับกันครับว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนครับผม
ครับ
อตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถ Fortuner สองจุดสี่ ระบบหัวฉีด i-ART แล้วนะครับ ออกมาลอง feeling แล้วว่าใส่กล่องเป็นยังไง ผมเปิดคันเร่งไฟฟ้าไว้เบอร์สาม อ่าเดี๋ยวเจนลองเปิดโหมดสองเลยครับ
อ่ะเชนเปิดเบอร์โหมดสองแล้วครับพี่
ครับ ลูกค้าใจร้อนอ่ะออกจากศูนย์ปุ๊บขับมาใส่กล่องเลย
อยากใส่เลย
ใช่เพราะลูกค้าเคยขับรถมีกล่องแล้วคันเก่า
ครับ
เขาก็เลยแบบว่าอารมณ์มันไม่เหมือนเดิมยังไงก็ต้องใส่คนเคยใช้อ่ะ โอ้
ดึงเลย
Okay.
ตึงดีว่ะ
ครับ
แรงม้าทักสามสิบสี่สิบตัวแบบควันไม่ดำเนี่ยกำลังดีเนาะ
ครับ
ผมว่าขับสนุกเลยอ่ะ
แรงไม่มีควัน
ใช่ เนี่ยแม่งแบบเออกดไปเจอเลยกดไปเจอเลยอะ อารมณ์แบบนี้คือแบบขับสนุกใช้งานเร่งแซงแล้วมันแบบต่อเนื่องอะ เหยียบไปมีให้ใช้
เอ้ย ดึงเลย
เห็นไหม ดูส่องกระจกให้ดูหน่อยว่า ควันมันไม่มี
Okay.
เห็นไหมโอเค กับงบประมาณตัวกล่อง เก้าพันเก้าร้อย บาท คันเร่งไฟฟ้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ค่าสายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทที่เพิ่มเติมขึ้นมา หมื่นกว่าบาท ขับสนุกขึ้นเยอะเลยครับ ลองดูรอบไหม
ครับ
รอบขึ้นไวดีเหมือนกันครับ ศูนย์ถึงร้อยแป๊บเดียวยังไงก็ขับแซงปลอดภัยกว่าเดิมแน่นอนครับ ลูกค้าที่สนใจ ติดตั้งกล่อง ALPHATECH Super Storm และคันเร่งไฟฟ้า Spark แบบรถคันนี้ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ ALPHATECH สำนักงานใหญ่บางพลีได้เลยนะครับ ขับดีว่ะ
ขับสนุกเลยพี่
เออ ลื่นเลยอ่ะ
ครับ จะเร่งแซงจะเหยียบยังไงก็สนุก
ครับเดี๋ยวพวกเราขอตัวเอารถไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ พอเราติดตั้งจูนให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ